สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 17 มกราคม 2569 นะคะทุกท่านวันเสาร์ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดหรือเป็นการวิเคราะห์แนวทางนะคะทุกท่าน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนคู่ด้านบนเป็นการหาความน่าจะเป็นก็คือการวิเคราะห์นั่นเองเนาะทุกคนเอาคู่มาให้วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะคะ ท่านชอบท่านค่อยตาม ท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ เลื่อนผ่านนะคะทุกท่านก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 16 มกรานะคะ 16 มกรานี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ทุกคนเป็นวันครูแห่งชาติก็ เป็นครูให้ทุกคนได้จริงๆนะทุกคนเมื่อวาน <laughs> มาดูกันค่ะทุกคนค่ะ เด่นเฉพาะกิจนะคะ ใจให้ 9 และ 8 มา 1 4 2 8 8 เด้งค่ะทุกคนนอยกิจเด้งนะคะ 8 ไหลแล้ว 2 ไหลแล้วนะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะ เข้ามาแล้วทุกคนจะสังเกตแนวทางเป็นนะคะนอยกาชาตินะคะ มา 6 2 9 2 1 เด่นมา 2 เข้าคู่ตัวเจาะ 2 9 9 2 2 1 1 2 เด้งทั้ง 2 บน 2 ล่างทุกคน เด้งคู่ด้านบนด้วยนะคะ นอยพิเศษหลุดนะคะมา 9 2 0 2 8 ทุกคนขาวันนี้ 2 กับ 8 เด้งนะทุกท่าน 2 กับ 8 ไหลจริงๆนะทุกคน 2 มา 1 มา 2 มา 3 มา 4 มา 5 แล้วนะคะทุกคน น้อยปกตินะคะ มาให้ 8 หรือ 7 มา 1 2 8 8 9 8 เด้งค่ะทุกคนมัดรวมเด้งเข้าคู่ตัวเจาะเด่นแยกคู่ตัวเจาะมัดรวมด้วย 9889 นะคะ ปกติเด้งบนเด้งล่างนะคะ 8 น้อย VIP นะคะให้ 3 และ 2 นะคะมา 3 9 2 3 9 3 6 9 นะคะ เข้าคู่ตัวเจาะทุกคน 93 39 เนาะทุกคนค่ะแล้วจะมือพี่น้องมือเด้งดีก็เด้งดีจนตกใจเด้พี่น้องคะมือนี้รู้สึกว่าจะเด้งดีนะคะ ทุกคนแต่ว่า 5 นั้นไม่ค่อยเข้านะ 5 นั้นไปเข้าช่วงเช้านะคะไปนอนเช้าเนาะทุกคน 2นะทุกคนสังเกต 2 นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ มา 6 ครั้ง 8 มากี่ครั้ง 1 2 3 4 5 8 มา 5 ครั้งนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตเลขไหลได้ ทุกคนจะได้เลขนะคะ ทุกคนจะได้ค่ากับข้าวกันทุกวันเลยนะคะ ถ้าสังเกตเป็นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไหลทุกวัน แต่ว่าให้สังเกตนะคะ ทุกคนถ้าไม่อยากตามตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ถ้าเลขไหลในนี้มีตัวที่ใจวางไว้ให้ตามเลยพี่น้อง มี87และ32เลยทุกคนถ้ามันไหลในนี้ทุกคน นอยปกติกับนอย VIP ให้ตามต่อได้เลยนะคะ ทุกท่าน แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะไปต่อค่ะ17เจ้าผลการออกรางวัลมา16นะคะ4ตัวบนนอยปกติ0128นอยพิเศษ2920นอย VIP 1393เอามาบวกกันพี่น้อง1บวก2บวก8บวก2บวก9บวก2บวก1บวก3บวก9บวก3ได้40นะคะ40นะคะทุกท่านลบ1เหลือ39นะคะบวก1ได้41นะคะทุกท่านค่ะเจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมเนาะทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะคะเจขอโหลดลงก่อนเพราะว่า มันตก กรอบนะคะทุกท่านค่ะ39คือผลลบ41คือผลบวกนะคะใครอยากได้3ตัว391ถึง399 401ถึง409 411ถึง419นะคะทุกท่าน นั่นก็คือ ใครอยากได้3ตัว ก็ทำแบบนี้นะคะเอา4มาเป็นหลักร้อยนะทุกคนเมื่อวานนี้มาไหมนะคะ3ตัวเมื่อวานนี้หลุดนะคะ3ตัวไม่เข้านะคะ901ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9นะคะ FC ขา91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09นะคะ11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะทุกท่าน คู่ด้านบนเหมือนกันกับเมื่อวานนี้เลยนะคะทุกคน901นะคะทุกคนแต่ว่าเลขข้างหน้าเมื่อวานนี้เป็น5เนาะเมื่อวานนี้เป็น6วันนี้เป็น4นะคะทุกท่าน เลี้ยวตะมือพี่น้องค่ะจักสิมาหรือประมาณได้พี่น้องมานี่มาดูคู่นะคะ91ถึง99ใจมาก92นะคะทุกท่าน95นะคะ97 98นี่98นี่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนจะมีมันใจชอบ9889ทุกคนถ้ามีวันไหนใจวงให้เลยนะคะ9889 01ถึง09 01 02 0 05 06 07นะคะ09เนาะทุกท่าน ก็ขอโทษขออภัยนะทุกคนที่มีตัวหนังสือมาตันแบบนี้มันจะมีตรง5นาทีและ5นาทีครึ่งนะคะทุกท่านค่ะบทรอสักครู่เพราะว่า เจเปิดแฟลชนะคะแล้วก็เปิดไฟด้วยมันจะมักเป็นถ้าเกิน5นาทีมันจะขึ้นนะคะ11ถึง19 12 16 17 18 1 18นะคะทุกท่าน19 91 1991ก็ชอบก็ค่อยตามนะคะทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะทุกท่านค่อยดูตัวเจาะ1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมี6คู่ต่อวันนะคะ FC ขาแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกท่าน เด่นเฉพาะกิจนะคะ อยู่ที่ 6 กับ 5 ทุกคนวันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนี้ โอ้เยอะกว่า 50% นะคะ ทุกคนแต่มากก็ไม่รู้จะเบิ้ลไหมเลขซ้ำกันเยอะมาก ทุกคนหรือจะมาหามหรือจะมาเบิ้ลเราไม่รู้นะคะ กาชาด6กับ5นะคะ ทุกคนพิเศษ0กับ9ปกติ0กับ9 VIP 4และ3ทุกคนคะ4นอยแรกนะคะ มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลหรือทั้งวันนะทุกคนเบิ้ลในตัว 00996655 นะคะ แต่ว่าไม่ชนเบิ้ลประจำวันเนาะทุกคนวันนี้วันเสาร์นะคะ มาดูตัวเจาะกันก่อนนะคะ ขอโทษขออภัยทุกคนเว้าแล้วก็หาวนอนน้ำมือวันเสาร์ยังบ่ทันได้หยุดงานพี่น้อง มันหนาวนะคะ ทุกคนไม่อยากตื่นประเทศนี้เป็นประเทศหนาวนะทุกคน แต่ว่าที่ใจอยู่หิมะไม่ตกเนาะค่ะ น้อยกิจนะคะ ให้6กับ5กาชาดกับ6กับ5นะคะ ตัวเจาะ950515 960616นะคะ ทุกท่าน ตัวที่ใจไม่วงนะคะ มีสิทธิ์เข้าเหมือนกัน แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ พิเศษ0กับ9ทุกคน9มี990919นะคะ ส่วน0 01ถึง09ก็แล้วแต่ FC ชอบนะคะ ส่วน0ประจำวันเสาร์นะคะ 02 20 07 70 นะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันเสาร์ 02 20 07 70 FC สามารถใช้ได้ทุกวันเสาร์นะคะ ถ้าสมมติว่า FC ชอบเนาะค่ะ ทีนี้ VIP นะคะ อยู่ที่4กับ3นะคะ 930313 940414 นะคะ ทุกท่านก็แล้วแต่มักพี่น้อง ทีนี้นะคะ เลขเด่นประจำวันวันนี้วันเสาร์เนาะทุกคนอยู่ที่7กับ2เบิ้ลประจำวัน77และ22นะคะ FC ค่ะเลข7กับเลข2 FC สามารถนำไปใช้ได้ทุกวันเสาร์ทุกรอบในวันเสาร์แต่นะคะ FC ค่ะก่อนที่ FC จะตามเลขเด่นประจำวัน ให้ FC สังเกตก่อนนะคะ ทุกคนตั้งแต่เช้ามาเนี่ยทุกคนเลขเด่นประจำวันเดินไหมนะคะ ตัวไหนเดินนะคะ เราค่อยเดินต่อเนาะทุกคนด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่าน ทีนี้นะคะ มัดรวมอยู่ที่เลข8และเลข1ทุกคนถ้า8กับ1ไม่เดินให้ทุกคนตาม8และ2นะคะ ถ้า8กับ1ไม่เดินให้ทุกคนตาม8และ2นะคะ ทุกท่าน ทีนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะ FC เอาคู่จะเจาะมารวมก่อนนะทุกคน8มี1มี910111นะคะ ก็80818นะคะ ทุกท่าน ถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะ ให้ FC จับเด่นแยกกับมัดรวมทุกคนตัวอย่างเช่นนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ทุกท่าน 6 กับ 5 นะ มัดรวม 8 และ 1 6 5 5 6 6 8 8 6 6 8 8 6 นะคะ 6 1 1 6 5 6 6 5 5 8 8 5 5 1 1 5 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทุกท่าน วันนี้คลิปก็จะยาวหน่อยเรามาวิเคราะห์แนวทางกันทุกคน นอยกิจนอยกานะคะ ทุกท่านค่ะคือหน่อยวัดดวง FC จะตามเด่นแยก จะตามมัดรวม จะตามเลขเด่นประจำวัน หรือคู่ตัวเจาะแต่ละหน่อยคือหน่อยวัดดวงล้วนๆ เด่นแยกไหลคู่ตัวเจาะไหล ทุกคนสามารถไหลต่อได้เรื่อยๆ ถึงหน่อย VIP แต่ถ้า3หน่อย2น้อยแรกหรือ3น้อยแรกหลุดนะคะ ให้ทุกคนมาวิเคราะห์ดูว่า 8 กับ 1 ไหลหรือไม่ 7 กับ 2 เดินไหม ตัวไหนเดินตามตัวนั้นนะคะ ทุกท่านก็คือ เลขที่เดินหมายความว่าเลขที่มาแล้ว2ครั้งมีความเป็นไปได้ที่จะเดินต่อครั้งที่3นะคะ ทุกท่านถ้าไม่ นอยปกติกับนอย VIP นะคะ ให้วิเคราะห์แบบนี้ มีความเป็นไปได้ที่จะเดินครั้งที่3ให้ทุกคนเดินต่อนะคะ ทุกท่านคะความเป็นไปได้ถ้ามาแล้ว2ครั้งมีความเป็นไปได้แน่นอนที่จะเดินต่อนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะทุกท่าน แต่ถ้าใน3น้อยแรกเนี่ยทุกคนมี 09 และ 43 เนี่ยนำลงไปพี่น้อง แต่ถ้าไม่มีนะคะก็ให้วิเคราะห์เลขที่เดินที่ใจว่าถ้าทั้งเด่นแยกหลุดมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดก็ให้วิเคราะห์เลขที่เดินนะคะ ทุกคนตัวไหนเดินมา ก็มาตามปกติกับนอย VIP ได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ FC ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ